ทำไมทีมโค้ชเลือกปั้นยูฟ่าเป็นเซตเตอร์คนใหม่ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ยูฟ่าดลพรสินโพมีอะไรดี ทีมโค้ชจึงเลือกปั้นยูฟ่าเป็นเซตเตอร์ ปั้นแบบสุดๆ ไม่มีหลุดแคมป์ทำไมไม่เลือกเด็กที่เป็นเซตเตอร์อยู่แล้วมาปั้น ทีมโค้ชเห็นอะไรในตัวของยูฟ่าเราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่า เพราะทั้งหมดมือเซตรุ่นผู้โส เอ กุล พวกนี้แล้วรุ่นต่อไปคือหายนะค่ะ วุ้นก็ไม่ปังพอ นุกนิกก็เจ็บบ่อย นอกนั้นก็ออร่าไม่ได้ ถ้าเด็กแม้ไม่มีพรสวรรค์แต่ดูมีพรแสวงก็ควรดันค่ะ ป้าเผิง ป้าปริม ป้านุช พร้อมเปิดแคมป์ยะลาปั้นยูฟ่าค่ะ ส่วนสูงระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด การเจาะเสาขวาจะเป็นอดีตค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเด่นข้ามรุ่นเบสิกแน่นกล้ามเนื้อดีมีความคล่องตัว สรุปว่าน้องเด่นเรียกว่ามีความพร้อมมากกว่าคนอื่นในรุ่นเดียวกัน ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าหัวไวไหวพริบดีกล้าเล่นเรื่องความแม่นวิธีการเซตน่าจะมาฝึกกันได้ น้องยังอายุน้อย ถ้าเอาจริงเอาจังน่าจะไปได้ไม่ยาก แถมตัวเซตรุ่นต่อไปก็หายาก แล้วก็ยังไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมาขนาดนั้น ความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าทักษะเซตบอลของยูฟ่าเทียบกับเด็กที่ถูกดันเป็นเซตเตอร์ตั้งแต่เริ่มไม่ได้หรอกค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้น้องโดดเด่นจนหลายๆคนอยากให้เอามาเป็นเซตเตอร์คือเซนส์บอลหรือเรียกง่ายๆว่าสัญชาตญาณในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ทักษะทางกีฬากล้ามเนื้อ สามารถฝึกให้พัฒนากันได้ ในทางกลับกัน เซนส์หรือสัญชาตญาณไม่ใช่ทุกคนที่จะพัฒนาจนโดดเด่นได้ค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่านางเซตดีเลยนะคะ ตอนลงเล่นขาดแค่ประสบการณ์ในตำแหน่งนี้ เอาดีๆนี่ว่าเซตดีกว่าตัวเซตรุ่นยูต่างๆหลายคนเลย ที่สำคัญส่วนสูงกำลังดีเลยนะสำหรับตำแหน่งนี้ยูฟ่ารับดีเข้าเซตเตอร์โซนไวด้วยคือคล่องมากไม่ฮอบบิทหรือหนาๆว่างช้าลุกช้า ความคิดเห็นนี้บอกว่าสิ่งที่ยูฟ่าเหนือคนอื่นคือเซนส์ความสามารถด้านกีฬา คือคนแบบนี้ไม่เฉพาะแค่วอลเลย์บอลหรอก เล่นกีฬาอะไรก็เก่งนะ มีไหวพริบ เรียกง่ายๆคือ ฉลาดกล้าเล่นพื้นฐานทุกอย่างดีหมด ถ้าไม่ปั้นคนแบบนี้คือน่าเสียดายมาก ความคิดเห็นนี้บอกว่าสิ่งที่หายากในตัวเซตเด็กไทยคือเซนส์บอล ส่วนมากเซตตามระบบยกสูงแค่นั้น อีกคนที่เคยเห็นและมีคือกิฟที่ตาภา แต่ก็น่าเสียดาย ยูฟ่าคือคนที่มีเซนส์ดีทีเดียว เหลือฝึกความแม่นยำกับรูปแบบ คนนี้มีลุ้นมาก ความคิดเห็นนี้บอกว่าเข้าใจว่าทำไมดันยูฟ่าเพราะพรสวรรค์กับออร่า ความเป็นสตาร์มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมี แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ดันแตงโมปลื้มที่เป็นเซตเตอร์รุ่นเดียวกันอยู่แล้วไปพร้อมๆกันเลย คิดว่ามันแอบเสี่ยงที่คาดหวังในตัวคนหนึ่งเกินไป ความคิดเห็นนี้บอกว่าสำหรับเราถือว่าเซตพอได้ แต่คิดว่าเซตไม่ไหล เท่ากับเซตเตอร์อื่นๆแน่นอนให้น้องไปหัวเสานั่นแหละดีแล้วอย่างน้อยเกมรุกน้องก็ยังพอสู้ได้เวลาน้องตีไม่ใช่ว่ากะเอาแรงอย่างเดียวยังเล่นกับบล็อกได้ดีอยู่นะคือเหมือนเซนส์บอลนางดีนะความคิดเห็นนี้บอกว่าเราว่ายูฟ่ามี character ที่เซตเตอร์ควรจะมีมีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าเล่นฝีมือเซตก็ไม่แย่ทีมโค้ชคงเห็นแววแหละจึงดันไปทางนั้นฝีมือมันฝึกได้แต่เรื่องอื่นๆมันฝึกยากนี่คิดว่าดีกับน้องมากกว่าด้วยด้วยความสูงประมาณนี้เล่นหัวเสาก็จะเป็นโควต้าฮอบบิทสำรองของสำรองอีกทียิ่งเด็กรุ่นใหม่สูงๆเยอะขึ้นก็ยิ่งเสียเปรียบตำแหน่งเซตเตอร์ถ้าทำได้ดีมีโอกาสยืนหนึ่งทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยนะความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าปั้นเป็นตัวตบด้วยความสูงน้องจะพัฒนาได้ไม่เกินสามเสาแต่ถ้าปั้นเป็นตัวเซตอาจจะปิดจุดอ่อนตอนตัวเซตไทยอยู่แดนหน้าได้เพราะเราโดนเจาะตรงนี้ง่ายเพราะตัวเซตที่เคยมีบล็อกไม่ค่อยถึงถ้าเซตดีด้วยจะไปไกลกว่ารุ่นพี่แน่นอนที่สำคัญน้องรองบอลดีพุ่งเป็นพุ่งจะช่วยเวลารองบอลในแดนหลังได้ในอนาคตจะเป็นตัวเซตที่รับบอลตบไม่แพ้นุสราความคิดเห็นนี้บอกว่าที่เขาดันเพราะน้องมีไหวพริบในการเป็นเซตเตอร์ไงซึ่งมันหาไม่ได้ง่ายๆในมือเซตทั่วไปทักษะด้านอื่นๆน้องมีหมดแล้วเหลือแค่มาฝึกทักษะการเซตให้แม่นๆความคิดเห็นนี้บอกว่ายูฟ่ามีเซนส์ความเป็นนักกีฬาสูงคล้ายๆกาบี้เฮอร์บอตซึ่งหายากในเด็กไทยถ้าเป็นเด็กคนอื่นเจ็บหนักแบบนี้คงหายไปพักใหญ่แล้วแต่ยูฟ่าสมาคมกลับมาดูแลเป็นพิเศษน่าจะเป็นเพราะเห็นแววที่จะไปได้ไกลความคิดเห็นนี้บอกว่าตอนซ้อมเห็นคลิปออกมาสปีดบอลน้องดีมากๆทักษะวอลเลย์บอลน้องดีมีนุสราเป็นไอดอลสิ่งสำคัญน้องเป็นคนตัดสินใจเองถามว่าทำไมจึงเก็บไว้ในแคมป์เพราะตัวเซตเตอร์หลังจากผู้ก็ยังไม่เห็นแววที่ใครจะมาแทนได้ความคิดเห็นนี้บอกว่าสิ่งที่เราต้องการคือความสูงซึ่งยูฟ่าเหมาะตอนซีเกมโสระยาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าบล็อกเล็กจะโดนตีผ่านทางโสได้มากที่สุดเกมบล็อกของโสจึงน้อยมากส่วนสูงก็มีผลต่อการส่งบอลดีดสูงเหนือบล็อกในตัวตบที่ต้องการตีหนีบล็อกความคิดเห็นนี้บอกว่าผมว่ายูฟ่าคือมือเซตธรรมชาติมากกว่าตัวตบอีกนะซึ่งน้องเขาทำได้ดีทั้งสองอย่างแหละแต่จะดีแค่ไหนถ้าเรามีตัวเซตระดับครบเครื่องขุดได้ตบได้มีไหวพริบแก้ไขปัญหาจังหวะยากๆเองได้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ดันน้องสู่เซตเตอร์ทีมชาติคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก pantip.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ